ค่ะ สวัสดีนะคะ ค่ะ สวัสดีกับบรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ มื้อนี้ก็จะพามาเลาะป่าหมักอึคือเก่านะคะ มื้อนี้เราจะพามาผสม ผสมเกสรของฟักทองนะคะ การผสมของเรานะคะเราก็จะเก็บ เก็บดอกตัวผู้ เก็บดอกตัวผู้มาก่อนนะคะ เพราะว่าคันสวยมา เอ่อ แมงไม้มันจะมาอั่นเกาะเอาเกสรอยู่ข้างในนี่ ของของดอกฟักทองนี่ไปเบิดนะคะ เราต้องหาหยังเก็บมาใส่ใส่คุไว้แบบนี้นะคะ การผสมเราก็หาดอก หาเอาดอกตัวเมียนะคะ ก็คือแบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็นดอกตัวเมียนะคะ เพราะว่าเพิ่นจะมีหน่วยเพิ่นอยู่ในนี้ เวลาผสมเราก็ลอกออกแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาเหมือนมันจะเป็นฝุ่นอยู่ดอกมัน แล้วก็เอาทาทาทาแบบนี้นะคะ ก็เอาไว้แบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเสร็จนะคะ เราก็จะเฮ็ดเฮ็ดแบบนี้ไป ไปจนกว่าจะเสร็จนะคะ ตอนนี้เราต้องผสมตอนเช้านะคะ พอดีช่วงนี้มันเป็นช่วงลมนะคะ แมงไม้ก็จะบ่ค่อยมีนะคะ เราจะเลาะดอกเพิ่นออกแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเอามาทาใส่เลย อยู่ดอกเพิ่นเพิ่นจะมีที่เป็นฝุ่นนะคะ เป็นฝุ่นเกสรเราก็เอามาทาแบบนี้นะคะ ตัวนี้ อั่น หมากแรกเราจะบ่เอานะคะ เราจะเอาหมากที่สอง หมากที่สองหรือว่าหมากที่สามนะคะ อ่า ตัว ตัวไอ้ดอกเพิ่นถ้า ถ้า ถ้าแมงไม้เรา ถ้าแมงไม้บ่หลายเราก็สามารถเก็บ เก็บจากต้นเพิ่นแบบนี้ไปผสมได้เลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันก็ลม แมงไม้ก็บ่ค่อยหลายนะคะ ซุเทื่อมันจะมีพวกแมงภู่นะคะ การผสมเกสรก็เป็นการ อ่า อ่า เพิ่มอัตราในการ อ่า ติดลูกนะคะ เพราะว่าคันเราปล่อยให้แต่แมลงผสม บางเทื่อมันอาจจะ อ่า ลูกอาจจะบ่ติดนะคะ แต่ว่าคันเราผสมช่วยแมลง อ่า มันก็จะมีโอกาสติดลูกได้เพิ่มขึ้นนะคะ ดอกเกสรมันก็จะเป็นฝุ่นแบบนี้นะคะ อ่า ฟักทองคันตัวใด อ่า ติดลูกหน่วยใหญ่เติบแล้ว เราจะ เราจะเด็ดยอดนะคะ เด็ดยอดเพื่อให้เพิ่น อ่า ดูดสารอาหารไปเลี้ยงแต่หน่วยเพิ่นนะคะ คันหน่วยใดเพิ่นจะติด อ่า ผสมมื้อเดียวเราก็จะเห็นความแตกต่างของ ของเพิ่นแล้วนะคะ ว่าลูกว่าหน่วยนี้เพิ่น เพิ่นจะติดแล้ว แต่ว่าคันหน่วยใดบ่ติดมันเพิ่นก็จะซีดลงนะคะ เราก็หาตัวผสมใหม่ ตัวนี้เป็นดอกตัวเมียนะคะ มดเข้ามาอยู่ คันเราผสมเอาอยู่หมากปลายปลายหลายมันมันก็จะหน่วยบ่ใหญ่คือกันนะคะ หมากปลายปลายกับหมากที่แรก ผสมแบบนี้ กับหมากหน่วยที่อยู่แขนง หน่วยที่อยู่แขนงเราก็จะบ่เอานะคะ เราจะเอาแต่อยู่เครือหลัก เครือหลักของเพิ่น ตัวนี้จะเป็นตัวที่ผสมเมื่อวานนี้นะคะ ตัวนี้ผสมเกสรเมื่อวาน ถ้าไอ้เป็นตัวอยู่แขนงแบบจั่งซี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นแขนงเพิ่น เราจะบ่เอานะคะ เราจะตัดออกนะคะ เพราะว่าเพิ่น เพิ่นบานพร้อมเครือหลัก โอกาสที่เพิ่นจะติดลูกก็ ก็มีหลายนะคะ แต่ว่าเพิ่นจะหน่วยบ่ บ่ใหญ่นะคะ เราผสม อ่า ดอกต่อดอกไปเลยนะคะ ค่ะ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งเพียงส่ำนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ